ทุกคนเคยมีปัญหากันไหมครับ ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเล่นตัวจับ 2 ตัว คลิปนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะว่าผมเล่นใน stream นะครับ แล้วก็เจอกับฝ่ายตรงข้ามที่เล่นตัวจับ 2 ตัว มันจะมีอเลเตอร์กับอารัมนะครับ ซึ่งเป็นตัวจับทั้ง 2 ตัว วันนี้ผมมีเทคลับและก็เทคนิคในการแก้ตัวนะครับ มาดูกันว่าการ draft ตัวยังไงจะได้แก้ทางตัวที่มีจับ 2 ตัวนะครับ รวบปุ๊บโป๊กแล้วก็เข้าไปข่วนโอ้โหแล้วมึงจับ
น้องเฮาใช่บ้านมันเจริญ
2 จับ
ตัวอยู่บ้านของเขาเจริญเลยมา นี่บ้านโคกนิยมบ้านโคกนิยม
โอ้โหมึงจะได้สองจับอย่างนี้เหรอ ในการแบนตัวละครนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการจับคีร่ามา มันมี skill 2 ที่สามารถเป็นอมตะได้ อาจจะหลุดพ้นจากการจับของทั้งสองตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของ comp จับ 2 ตัวคือมันจะขาด damage มากเลยนะครับ สรุปแล้ว comp ที่มีจับ 2 ตัวนะครับ มันจะขาด damage อย่างหนักเลย แล้วใน draft นี้ carry เป็นไฮเยเตะนะครับ ซึ่งต้องหวัง damage จากไฮเยเตะมากเลย แล้วก็มียีน่านะครับ แล้วก็เป็นตัวจับ 2 ตัวเป็นอเลเตอร์กับอารัมนะครับ ซึ่งฝ่ายเราเห็นว่ามีตัวจับ 2 ตัว ฝั่งเรามีรวม 1 ตัวนะครับ คือคิกแซกแต่ offlane เราเนี่ยคิดว่าถ้าเล่น offlane ที่เป็นตัวบางๆธรรมดานะครับ ถ้าเข้าไปล้วง carry ฝ่ายตรงข้ามนี่ก็คือจะซวยเอง ซึ่งตัวโล่นั้นมันทั้งถึก แล้วก็แรงเลยนะสำหรับ carry ซึ่งเป็นการ draft ที่แบบว่าที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้ว ถ้าเจอตัวจับ 2 ตัวเนี่ย เอาตัวโล่มาครับ ผมว่าน่าจะไหวทำยังไงก็ได้ให้ตัวจับจับตัวโล่นะครับ เราก็จะเล่นสบายขึ้น damage เรามีแบบจัดจ้านอยู่แล้วครับ ขาดแค่ตัวให้โดนจับแค่นั้นนะครับผม ตัวโล่ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ
เดือดร้อน
ถ้าจะมาสองจับมันต้องมีตัวให้จับอะแล้วตัวโล่มันถึกด้วย
ต้มงาน
ลองดูลองดู มันพี่จะรับภาระหนักอยู่นิดนึง
ถือจับอีกนะ
ถ้าล้วงไม่ได้ก็คือ
ถือจับย้อนต้มมาแล้ว
เดสมอลลี่เลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เจอสองจับแล้วหยิบตัวโล่มาเป็นตัวแก้ เราดูกันว่ามันจะแก้ได้หรือเปล่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ที่หยิ บคีร่ามาเพราะอะไรนะเหรอ เพราะมันมี skill 2เองนะ
ตัวหน่อยที่มันตัดได้แท้พอดีมันข้ามแล้วตัวหน่อยเกิด
พอเข้าไปกัดปุ๊บแล้วก็ ท่าสองเป็นอมตะ เราอาจจะไม่ถูกจับก็ได้
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
โอ้นี่เอาเนี่ยเอาของที่เมาเนี่ย
ตรงกลางสาม
ไปเคลียร์เลยไปเคลียร์เลยจะมาเป่าแดง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เหมือนระแวงระแวง โอ้ตัวโลกกูถึงชิบหายเลย
ไม่ต้องตก
โอ้ข้างล่างไหวไหมน่ะ มันเล่นต้นเกมไปนะ
แกคิดจะไปไหน เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
มีฟิกรวบนั่นเนาะมารอรอรอเจ็บเจ็บหมดแล้ว
ข้างล่างมันจะโดน
กลิ่นอาย
ข้างล่างโดนแล้ว
แม่จังเลย
อะไรมึงอะนิว
โจมตี
เฮ้ยเทสแค่เล่นนะเทสมันผิดเอาหาเวลซีเทสมันแค่เล่นมันเทส ดาเมจทำภาษีวะ
มันข้างบนต้องการตัวช่วย
ช่วยด้วย
เซฟีราเป็นของข้า
เล่นมาถอยเลยถอยเลยถอย
อือหือไอ้เหี้ยไม่ได้เดินเลยอ่ะ
เฮ้ยกินมาข้างนี่ว่า
เฮ้ยปุ๊กโดนนั่นน่ะ อืม
กูโลกสาม
อือหือ
ที่กูโลกออฟไอ้ที่กูเพิ่งเห็น
จะไม่มีตัว damage อติพี่จะมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว่า
กำลังไปหานะ
เทสเทสเทส
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สองเทือนนี่สองเทือนแล้วเพชรเขามาตายสองเทือน
กำลังไปหานะ
รวบสวยนะ
เอาเออ
เมื่อกี้เข้าจังหวะสวยอยู่
ขอกอดหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยถอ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 ยเพื่อนไปคือเดียวกัน
โจมตี Dark Slayer
แค่เล่นในเทสเข้าไปถอยมวน
ขอกอดหน่อย
ไม่ใช่
ข้าอยากได้อะไรก็ต้องได้
มันลงไปแล้วเพื่อน
มีตัวไหม
เบ้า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 เพื่อนหาลายมันเอามัน
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า กำลังไปหานะ
โอ้ตะโลกกูแทงให้อย่างดีเลย ตายครับ ไม่รู้จะหนียังไงนะจ๊ะ ไม่รู้จะหนียังไงเฮียตัวจับมา3ตัว
อ่า ตัวนี้
อือหือโอเค มันจับแล้ว เพื่อนยังได้อยู่ เออ สวย เพื่อนยังได้อยู่
ถูกโจมตี
มันจับ2ใช่ไหม ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รอดเหมือนเดิม
เพื่อนตัดคลิปหลังกล่องนึง
โอ้โห แล้วตัวล้วงไม่ต้องโดนจับตลอดเลยอะไรเนี่ย
เอาแจ็ค
เล่นจับ2อย่างเงี้ย อันตรายนะจ๊ะ อันตราย
วิ่งลงไปฟ้าได้มาได้ รอเอาปาเตอร์
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจาก
เลย กูไปเลยนะ
ได้แค่นี้ก็
เรือเจอกัน ไอ้เทคมาเอาตีน
super creep ถูกส่งออกไปแล้วโจมตี Dark Slayer
กำลังไปหานะ
ล่าง2
แต่มันเหลือหนึ่ง
เซฟิร่า
เกี่ยบนด้วยเพื่อนเกี่ยบนด้วยเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นหรือ
มันเดินห้างกันแล้วนี่หว่า
No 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 เจ้าซ่อนนะ ไม่ต้องตกใจ
เลยเลย ทีมไม่ทีมไม่ทีมไม่ทีม ไอ้ปั๊บแดงมันจะ เอาเลยเพื่อน
ดีนะเพื่อนมาช่วยได้
ไปตัดบน
ท่านหลงตัวจริงกันนะ
มันออกเขียวแล้วเหรอวะ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
มันออกเขียวไวจัง มันกลัวตายขนาดนั้นเลย
ขอกอดหน่อย
เอามากำลังได้ไหมเหลือแล้วว่านะ
จะไปไหน อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เปิดให้นะ เดี๋ยวเขาฟิก ถอยได้ถ้าเกิดเห็นนะ
กำลังไปหา
เฮ้ยไปเคลียร์เอ้ยไปเอาแบบบนเร็วลงมาเคลียร์ล่างได้บนเร็ว
ที่มายุ่งระหว่าง
เอาบนต่อ
เซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้ว
แต่ยิงห่างได้ ต้องผมที่ตายมากมันตาย โอ้เพื่อนนี่ก็ดีเลย เดี๋ยวเราจับมันจับกูมาจับกูมาเพื่อน ยังไม่ยิงมาไงเธอ
อุ้ยนัดเดียว อือหือ
เห็นปะกิ่งยิ่งบนนะเธอกิ่งยิ่งสดได้ปะ ไปล่างให้ปล่อยล่างให้เพื่อน
โอ้โหเฮีย แล้วมันคิว
โอ้โหเฮีย ขาดเลยเฮียกีฬามันไม่หิวอีกเออ
อือหือ
แพ้ไม่ได้เกิดเลยนะ
<coughs> เอาลูกตายยากชิบหายเลยปะ
เพชรไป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 เพชรไปแตกไปเลยตอนนี้
เอาลูกไม่ลงเอาลงยากชิบหาย
แต่ดาเกิดล่างเลยเฮียล่างไม่เกิดบนไปนะ
ลูกเป็น 10,000แล้วนี่หว่า
เว็บได้ปะเนี่ยวิ่งเพชรได้ปะ มามามาเทคมารอดาวเลย
กำลังไปหา อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ลางจะไปได้ปะเนี่ยบุกเทียลางหน้าเพื่อน เนาะ มึงวิ่งไปเคลียร์ล่างนะเนี่ย เคลียร์ล่างเยอะดี ยังไม่ต้องกลับยังไม่ต้องกลับมีอีก
ยีน่ามันอยู่ไหนวะ
เมียเปิดเปิดตัง
กลิ่นอาย กำลังไปหานะ
เกี่ยว
อย่างนี้ต้องจบแล้วแหละ
ที่ยังไม่เจอ เข้ามามา
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
สวย โอ้โหดับตัวได้โคตรเก่งเลยว่ะ เออ เอาโตโร่มาง่ายว่ะ โตโร่ offlane เออเว้ย ถ้าสองจับมันเล่นยากเลยอ่ะ มันจะขาด damage มันจะอยู่ที่ carry ไง นี่สินะ ถ้าดับมาก็เอาโตโร่มาเลยอ่ะ เอา sup มาสองตัวเลย เอามาโดนจับได้แน่ ถ้าเอาตัวล้วงไปเนี่ยมันจับแล้วก็ตุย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 เย่ตุยเย่เลยนะเนี่ย เอาตัวโล่มาเอามารับ damage แผนนี้ไม่ใช้ได้ว่ะ